สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมชีวิตแม่ค้าข้าวแกงอาหารตามสั่งตลาดนัดในฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราก็ จะพาเพื่อนๆมาดูมะเขือเทศที่สวนของเราด้วยเลยนะคะ เยอะมากค่ะ ปีนี้ดกมากๆเลยนะคะ เราก็แปรรูปทำซอสมะเขือเทศนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเราก็ นำไปทำอาหารขายที่ร้านนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศสวยๆกันนะคะ ริมชายหาดที่ตลาดนัดเมืองเฟจุสนะคะ วันนี้จะเป็น ตลาดนัดเมืองเฟจุสก็จะ อยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสนะคะเพื่อนแล้วก็ชายหาดก็จะเป็นหาดกว้างๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าๆเราก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ชายหาดตรงนี้ก็จะมีคนมานอนอาบแดดเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ตอนนี้เราเป็นตอนเช้านะที่เราถ่ายเพื่อนๆชมนะคะ ก็จะยังไม่มีใครมานะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆค่ะ พาชมความสวยงามชายหาดไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ร้านกันค่ะ ทางไปร้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู เพราะว่าอันนี้นะคะเราให้ดูตรงชายหาดเผื่อใครมาหากัน ก็จะได้หากันเจอนะคะ ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางเข้าตลาดนัดกันค่ะ นี่นะคะ จากชายหาดนะคะ เราก็จะต้องเดินข้ามฝั่งมาค่ะ เดินมันจะมีถนนนะคะ จะมีถนน เลียบชายหาดอะค่ะ เราก็ จะมีทางม้าลายตรงนี้เนาะ เราก็จะข้ามถนนไปค่ะ ข้างหลังเราก็จะเป็นชายหาดนะคะ ตลาดนัดก็จะยาว เต็มชายหาดเลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ย ข้างบนเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกขายเสื้อผงเสื้อผ้าของกิฟต์ช็อปของอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าพวกขายอาหารนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูนะคะ โซนที่ขายอาหาร ของเราก็จะเดินผ่าน ชิงช้าม้าหมุนตรงนี้นะคะ ถ้าใคร อยากมาเที่ยวหานะคะ คลิปนี้ก็ทำคลิปแล้วก็บอกต่อกันไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ ตลาดนัดก็จะเป็นทุกวันอาทิตย์นะคะทุกคน ที่เมืองเฟจุสนะ ตรงนู้นนะที่เราชี้ให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นโซนอาหารค่ะ เขาก็จะจัดโซนๆไว้ให้เราเนาะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มตั้งร้านกันแล้วค่ะ สามีก็จะเป็นคนตั้งร้านนะคะ ช่วยภรรยาค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้แฟนเราก็ปูผ้าเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งโต๊ะนะคะ มีคนถามมาว่าทำไมเราต้องปูผ้าข้างล่าง เราชอบปูนะคะ เวลาเราวางของจะได้ ไม่เลอะเปื้อนนะคะ ที่พื้นมันสกปรกอะค่ะ ตั้งร้านเสร็จแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็จะเตรียมทอดของนะคะ เป็นของทอดทานเล่นก่อนเลยค่ะ ตั้งน้ำมันร้อนเสร็จแล้วก็ทอดเลยนะคะ ซาโมซ่า ปอเปี๊ยะ ต่างๆนานานะคะทุกคน สวยงามน่ารับประทานนะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะร้านเราก็จะน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ไม่อมน้ำมันค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ เราก็จะเริ่มแกงจากทำน้ำแกงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ หั่นเป็ดย่างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำแกงลงไปเลยค่ะ น้ำแกงเราก็จะใส่มะเขือเทศเชอร์รี่ที่เราปลูกเองสดๆจากสวนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ฝรั่งติดใจนะคะทุกคน โรยโหระพาสดๆจากสวนเช่นกันนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอมใบโหระพาอร่อยมากๆเลยค่ะ ขายดิบขายดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูส้มตำนะคะ อันนี้ใช้ มะละกอแล้วก็แครอทค่ะ จะทำน้ำยำใส่กะละมังใหญ่ๆไว้เลยนะคะ แล้วก็ ผสมให้เรียบร้อยนะคะ บีบมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะคะ ใส่ ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ที่เราปลูกจากสวนนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เมนูนี้ขอบอกเลยว่าขายดิบขายดีเช่นกันค่ะ ทุกคนปังมาก ลูกค้าชอบส้มตำค่ะ ทุกคนส้มตำไทยเนี่ย ใครยังไม่เคยลองทำขายนะ ลองทำเลยค่ะ ขายดิบขายดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆ อร่อยอร่อยกรุบกริบนะคะ ลูกค้าติดใจอย่างมากเลยค่ะ ทุกคนส้มตำไทยนะคะ ดังไกลไปถึงฝรั่งเศสแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะ พูดได้เลยค่ะว่าส้มตำไทยขายดิบขายดีมากเลย แม้กระทั่งเราซื้อมะละกอแพงมากนะคะทุกคน ต่อไปเมนูต้มข่าไก่เราก็ปลูกตะไคร้เองสดๆนะคะ ใบมะกรูดเราก็ปลูกเองเก็บสดๆจากระเบียงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบใหญ่ๆนำมาทำต้มข่าไก่นะคะ ใบมะกรูดสดๆข่าตะไคร้สดๆนะคะ ข่านี่คือเราซื้อที่เมโทรนะคะ ใครหาข่าไม่เจอนะคะ ในฝรั่งเศสก็ลองไปหาดูได้ที่เมโทรนะคะ ใส่มะเขือเทศอย่างที่เราบอกนะคะ ปีนี้ดกมาก มะเขือเทศเชอรี่มีประโยชน์มากมาย แล้วก็ฝรั่งติดใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนมันชูรสให้กับอาหาร ของเรานะคะ เมนูต่างๆที่ร้านเนี่ยฝรั่งชอบมากเลย มะเขือเทศสดๆจากสวนเราบอกเขานี่ดีใจตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ